สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการเล่าสู่กันฟังโดยลุงสรณ์วันนี้ จะนำเสนอเรื่องศรีธนญชัยตอนที่ 2 หลังจากที่ศรีธนญชัยเนี่ยได้ไปอยู่กับหลวงนายลูกชายของยายที่ไอ้เจ้าศรีธนญชัยมันไปเอากระจาดกระโยนลงน้ำเนี่ยนะเอาขนมกระโยนลงน้ำหมดเนี่ยนะยายแกทนไม่ไหวย้อนนิดนึงเนาะก็เลยเอาเจ้าศรีธนญชัยเนี่ยไปฝากไว้กับหลวงนายก็เห็นว่าเป็นข้าราชการที่นี่ก็คงจะดูแลอบรมสั่งสอนให้มันเป็นคนดิบคนดีขึ้นมาได้บ้างนะคิดอย่างนั้นแล้วนะก็เอามาฝากไว้นะทีนี้ก็โอ้รับใช้ใกล้ชิดนะครับนะหลวงนายแกก็ชอบอกชอบใจใส่แว่นเพลินไม่ได้ นี่ก็วันหนึ่งหลวงนายก็กำลังเข้าประชุมอยู่ทีนี้ไอ้เจ้าศรีธนญชัยเนี่ยมันอยู่ที่บ้านนะมันก็เมียของหลวงนายเนี่ยก็นะคุณพัญญาเนี่ยนะก็ทำกับข้าวกับปลาไว้ พร้อมด้วยข้าวเหนียวเปียกของชอบนะของหลวงนายก็บอกไอ้ศรีธนญชัยว่าเอ้ยไอ้ศรีธนญชัยใกล้เวลาพักกลางวันแล้ว เองจงไปบอกท่านหลวงนายเถอะวะว่ากับข้าวกับปลาเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมีข้าวเหนียวเปียกของชอบของท่าน เองจงไปบอกท่านให้รีบมาเดี๋ยวกับข้าวกับปลาขนมเนี่ยจะเย็นชืดเสียหมด รีบไปรีบมาละเองว่างั้นเนาะบอกแล้วไอ้หลวงนายไม่ใช่ศรีธนญชัยก็วิ่งปึ๊บไปเลยนะไปถึงนี่เขากำลังประชุมกันอยู่ไปถึงก็ตะโกนเลยไม่ฟังอีลาข่าอีลมแล้วนะท่านหลวงนายขอรับท่านหลวงนายขอรับท่านหลวงนายขอรับคุณพัญญาหลวงนายทำกับข้าวกับปลาไว้รอเรียบร้อยแล้วแล้วมีข้าวเหนียวเปียกของชอบท่านด้วยขอรับให้รีบกลับไปขอรับเนี่ยตะโกนอย่างลั่นอย่างดังเลยนะพวกข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยที่อยู่ที่นั่นก็พากันหัวเราะบอกเออเนี่ยท่านพญาคนหนึ่งก็ว่าท่านหลวงนายไปยังไงเราเนี่ยไปได้ไอ้คนรับใช้เนี่ยมาจากไหนเราแหมมันช่างไม่รู้กิริยามารยาทใดควรไม่ควรเลยนะตะโกนเข้ามาได้นะคนอื่นก็พากันหัวเราะท่านหลวงนายนะครับนะท่านหลวงนายก็อับอายขายขี้หน้าเป็นอย่างมากนะกลับถึงบ้านครับบอกไอ้ศรีธนญชัยมึงนี่นะทำกูขายหน้าแล้ววันเนี้ยคราวหลังเนี่ยมึงไปค่อยๆไปกระซิบข้างหูเขาไม่ตะโกนกันดังอย่างนี้หรอกอับอายขายขี้หน้าหมดเข้าใจไหมคราวหลังอย่าทำแบบนี้นะขอรับว่านะรับปากเรียบร้อยแล้วนะไอ้เจ้าศรีธนญชัยมันก็รับปากที่มันก็คิดขึ้นมาได้นะแค้นตั้งแต่ ยายนู่นแล้วไม่รู้มันจะแค้นอะไรของมันนักหนาเนาะ แค้นยายไปแล้วทำยายไปแล้วแล้วก็ยังจะมาทำลูกของยายอีกนะครับนะนี่นิสัยศรีธนญชัยที่ว่าชมกันว่าฉลาดฉลาดนี่นะนิสัยท่านโดยเบื้องลึกแล้วนะมองผมลุงสอนมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเอาวันหนึ่งมันก็เลยคิดจะล้างแค้นรอบสองด้วยการเผาเรือนเลยที่นี่นะเอาไฟจุดที่หลังคาเลยมันเป็นตับจากนะสมัยก่อนนะเนาะเอาไฟจุดก็ลุกพรึบขึ้นนะเจนะเมียหลวงนายก็บอกว่าไอ้ศรีธนญชัยมึงไปตามหลวงนายมาแล้วเร็วๆไฟไหม้บ้านแล้วมึงไปเร็วๆอย่างนั้นเนาะศรีธนญชัยก็วิ่งตื้อไปเลยนะปับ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 ไปเลยนะที่ไหนนะไปถึงปุ๊บนะแทนที่มันจะตะโกนว่าไฟไหม้แล้วขอรับหลวงนายไฟไหม้บ้านขอรับไม่อะครับนะ มันไปกระซิบข้างหู หลวงนายขอรับ ไฟไหม้บ้าน เฮ้ย มึงว่าอะไรนะไอ้ศรีธนญชัยไฟไหม้บ้าน อะไรนะ ไฟไหม้บ้านขอรับ ก็คุยกันซักไซไล่เลียงกันอยู่หลายทีก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับนะจนกระทั่งมีใครก็ไม่รู้นะมาตะโกนเรียกหลวงนายขอรับไฟไหม้บ้านหลวงนายขอรับนั่นแหละไอ้ศรีธนญชัยมึงทำไมไม่บอกกูอ้าวก็คุณหลวงบอกว่าให้อย่ามาตะโกนดังเสียมารยาทให้กระซิบบอกก็ผมก็กระซิบบอกแล้วนี่ยังไงขอรับว่างั้นนะโอ้ยหลวงนายหน้ามืดเลยนะครับนะวิ่งกลับบ้านเลยไม่ทันแล้วนะไฟไหม้หมดไปแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว แล้วก็ ในที่สุดนะครับไอ้เจ้าศรีธนญชัยนี่มันก็สร้างความชิบหายวายป่วงให้กับหลวงนายจนเรียกว่าทั้งเผาบ้านเผาช่องหลวงนายก็มีวัวมีควายอะไรก็ ล้มหายตายจากไปด้วยฝีมือไอ้ศรีธนญชัยเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะไม่เหลืออะไรแล้วนะทีนี้ก็เลย เอ๊ะ <laughs> เลี้ยงไม่ได้แล้วเว้ยว่างั้นเนาะ เอางี้ดีกว่า จะฆ่าจะแกงมันนึกก็ผิดกระบินเมืองกฎหมายบ้านเมืองเอามันไปถวายพระเจ้าอยู่หัวเจษฎากันแล้วกันนะงั้น ว่าแล้วก็เอาไปถวายพระเจ้าอยู่หัวเจษฎาพระเจ้าอยู่หัวเจษฎาก็แหมถูกอกถูกใจนะปฏิภาณไหวพริบดี ชอบนะ ก็เลี้ยงดูไว้นะจนกระทั่งมียศมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนเป็นถึงคุณพระนั่นนะใหญ่กว่าหลวงนายอีกคุณพระนี่ตำแหน่งพระนี่ใหญ่กว่าหลวงนะ ต่อไปก็จะได้เป็นพญาแล้วนะใหญ่กว่าคุณหลวงอีกอ้าวเป็นซะอย่างนั้นเนาะ ทำราชการถูกอกถูกใจบางทีมันก็หมิ่นเหม่ต่อการ ผิดกฎหมายบ้านเมืองแต่มันก็เอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งละพี่น้องนะด้วยความฉลาดของมันเนี่ยนะทีนี้ก็ ไอ้ความฉลาดแกมโกงเนี่ยนะครับนะแต่ว่าไอ้ในความฉลาดแกมโกงเนี่ยก็ทำงานราชการดีนะเป็นเอาใจใส่งานการทำอะไรก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับนะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยตามความต้องการของพระเจ้าอยู่หัวเจษฎาทุกถ้อยกระทงความสั่งอะไรไปเป็นอันว่าไม่พลาดแต่ว่าก็อีกวนประสาทนี่แหละนะวันหนึ่งก็ มันก็ชักจะลามปามนะ วันหนึ่งก็สั่ง คนใช้ในบ้านบอกให้ไปตัดไม้ทองหลางมาเยอะๆว่างั้น ว่าแล้วก็เลื่อยกระดานทำเสา ทำพื้นทำฝาทำอะไรทุกอย่างเนี่ยด้วยไม้ทองหลางหมดเลยแล้วก็ไม่ไปเข้าเฝ้า นี่ก็พระเจ้าเจษฎาก็เลยให้คนมาตามว่า อ้าวเฮ้ย มึงไปตามไอ้ศรีธนญชัยมันมาสิวะมันไม่เข้าเฝ้าตั้งหลายวันแล้วมันทำอะไรอยู่ ก็ไปตามมาเฝ้า ไอ้ศรีธนญชัยมึงเป็นยังไงมาเข้าเฝ้าเสียงานเสียการเสียราชการหมดเฮ้ย ถาม ศรีธนญชัยก็บอกโอ้โห ช่วงนี้เข้าเฝ้าไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าค่ะข้าพุทธเจ้าเพิ่งสร้างบ้านใหม่เป็นบ้านทองทั้งหลัง ห่วงบ้านเลยมาเข้าเฝ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะว่าไง เฮ้ย มึงไปเอาเงินไปเอาทองมาจากไหนมาสร้างบ้านเป็นทองทั้งหลังวะ มึงพูดจริงหรือโกหกไอ้ศรีธนญชัยว่างั้นนะเองเนี่ยมันยิ่งพูดไม่ค่อยจะ อยู่กับล่องกับลอยอยู่ด้วย ขอเดชะทองทั้งหลังจริงๆพระพุทธเจ้าค่ะไม่เชื่อพรุ่งนี้ ขอ กราบบังคมทูลเชิญเสด็จไปชมแล้วจะรู้ว่าเป็นทองทั้งหลังจริงๆพระพุทธเจ้าค่ะ เอาอย่างนั้นแล้วว่าไอ้ศรีธนญชัยว่างั้น จริงพระพุทธเจ้าค่ะอ้าวตกลงนะครับนะ รุ่งขึ้นนะพระเจ้าเจษฎาพร้อมด้วยข้าราชบริการน้อยใหญ่ก็พากันไปนะชมบ้าน ไอ้คุณพระศรีธนญชัยดูซิว่า มันจะเป็นทองข้างหลังได้ยังไงนะเมื่อไปถึงไหนของมึงว่าไอ้ศรีธนญชัยกูเห็นมีแต่ไม้ทั้งหลังกูไม่เห็นเป็นทองดูดีๆสิพระพุทธเจ้าค่ะไม้อะไร ว่างั้นนะเฮ้ย ไอ้ช่างมึงไปดูสิไม้อะไรว่างั้นสั่งช่างที่ไปด้วยไปดู ก็ปรากฏว่ากลับมาบังคมทูลว่าขอเดชะ บ้านของคุณพระ เป็นทองจริงๆทั้งหลังพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้นนายช่างใหญ่ว่างั้นทองอะไรของมึงวะกูเห็นเป็นไม้อยู่ทองหลางพระพุทธเจ้าค่ะทองหลางทั้งหลังเลยพระพุทธเจ้าไม่ว่าไม่จะไปจะเป็นเสาเป็นบันไดเป็นพื้นเป็นฝาแม้แต่หลังคาก็เป็นทองหลางพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้นนะโอ้โหพระเจ้าเจษฎาจะขำก็ขำไม่ออกจะโกรธก็ใช่ที่นะก็มันทองจริงๆแต่มันเป็นทองหลางพี่น้องนะแถมมันยังรับเสล็จด้วยทองม้วนทอง พับทองหยิบทองหยอดฝอยทองอีกต่างหากนะโกรธมากนะหัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับ <laughs> นะ กลับเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะต้องเอาคืนมึงให้ได้ไอ้ศรีธนญชัยว่างั้น อ่ะ พักแป๊บเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังต่อ อ่ะกลับมาแล้วพี่น้องนะ พักแป๊บ เล่ามันไปหน่อย น้ำลายหนืด <laughs> อ่ะทีนี้ก็ไอ้ศรีธนญชัยนี่เนาะมันก็รับราชการงานเมืองนะ เป็นที่ถูกใจมั่งเป็นที่ขัดใจมั่งแหละอย่างว่าแหละนะ ไอ้ที่ถูกใจก็ถูกใจไอ้ที่ขัดใจก็ขัดใจไอ้ที่เรื่องงานเนี่ยมันเป็นที่ถูกใจอยู่แล้วแต่ไอ้ที่ขัดใจนี่ก็คือไอ้ทำให้พระเจ้าเจษฎาโกรธด้วยเหตุต่างๆนี่แหละนะครับนะทีนี้ก็วันหนึ่งมันก็เกิดพิเรนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะมันก็ไปทูลต่อพระเจ้าเจษฎาว่า ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้า มีศักดินาเป็นถึงคุณพระ มีศักดินาหลายพันไร่ อยากจะขอพระราชทานที่สำหรับทำมาหากินบ้างพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้น พระเจ้าเจษฎาก็คิดไตร่ตรองดูแล้ว มันก็จริงมันทำงานมานี่นับว่าได้ผลดี เอาทว่าไอ้ศรีธนญชัย เองอยากจะได้ที่เท่าไหร่ ว่ามาข้าจะจัดหาให้ ไม่มากไม่มายพุทธเจ้าค่ะเอาเท่าไหร่ว่าไม่มากไม่มายขอแค่แมวดิ้นตายพระพุทธเจ้าค่ะเอ้ย มันจะพอทำมาหากินเลยวะพระเจ้าเจษฎาว่างั้นนะ เอาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นพระพุทธเจ้า เอา เฮ้ย ไอ้กระทรวงนา เองไปกับไอ้ศรีธนญชัย ไปดูซิว่า มันจะเอาที่เท่าแมวดิ้นตายไปจัดให้มันให้เรียบร้อยแล้วกลับมารายงานข้าด้วยนะ กระทรวงนาเสนาบดีกระทรวงนาก็ พระพุทธเจ้าข้า ตามไปเรียบร้อยแล้วไปถึงก็อ้าวคุณพระศรีธนญชัย จะเอาตรงไหนล่ะจะให้แมวดิ้นตรงไหน รีบๆทำเข้า เดี๋ยวจะ มืดจะค่ำ แล้วแมวมันจะดิ้นตายตรงไหนล่ะเนี่ยว่างั้นเนาะ ที่ถ้าแมวดิ้นตายท่านจะไปพอทำมาหากินอะไรเนาะขุดเสา ต้นเดียวก็หมดละมั้ง ท่านเจ้าคุณรอดูไปก่อนศรีธนญชัยว่างั้นนะว่าแล้วก็เฮ้ยลูกน้อง เอาแมวมาตัวดิ จับแมวไปได้ตัวหนึ่งก็ เอาเชือกมัดคอแมวเลยทีนี้นะ ไอ้ศรีธนญชัยก็เอา ไม้แส้หวดแมวเลยควบอ้าวแมวมันโดนตีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมันก็วิ่งปุลิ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 งไอ้ศรีธนญชัยก็หวดฟิว ฟิวนะแมวก็วิ่งแงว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 นะวิ่งไปเรื่อยเนาะไอ้ทหาร เอ้าคุณพระไอ้ท่านเจ้าคุณรออะไรอยู่ให้ทหารปักเขตแดนให้ผมที่ขอรับว่างั้นอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะแมวดิ้นตายเอาแมวยังดิ้นไม่ตายเลยเนี่ยไม่รู้ละครับนะไอ้แมวเนี่ยมันก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงของมันไปนะมันเจ็บมันน่ะนะทหารก็เอาไม้ปักเขตไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนไปเรื่อยนะครับมันก็วิ่งเข้าไล่เข้านาเข้าแต่ถุนบ้านคนอื่นเขาเข้าเขตบ้านเขตช่องวัดวาอารามอะไรไม่รู้ละนะไอ้ศรีธนญชัยมันวิ่งตามแมวจนแมว ไปตายตรงไหนก็ ตรงนั้นแหละเนาะกว้างโอ้ได้ที่ไม่ใช่นิดน้อยหน่อยเดียวนะผ่านเขตพระราชดีนะว่าไม่ผ่านเขตพระราชฐานนะเนาะ <laughs> ไม่รู้แล้วนะแต่ยังไม่ตายนะโอ้เสนาบดีกระทรวงนาก็กลับไปรายงานพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าเจษฎาพระเจ้าอยู่หัวเห็นเข้ามาก็เฮ้ยว่าไงท่านเจ้าคุณ ไอ้ศรีธนญชัยมัน แมวดิ้นตายยัง ยังเลยพระพุทธเจ้าค่ะอ้าว แมวมันเท่าแมวดิ้นตายทำไมจัดไม่เสร็จสักทีก็ตอนนี้แมวของคุณพระศรีธนญชัยยังวิ่งอยู่ยังดิ้นไม่ตายเลยพระพุทธเจ้าค่ะแล้วไปถึงไหนแล้วไม่รู้แล้วพุทธเจ้าค่ะนะวิ่งผ่านวัดผ่านวาผ่านบ้านไร่นาชาวบ้านเขาใต้ถุนบ้านเข้าบ้านเข้าช่องไปหลายหมู่บ้านแล้วพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้น แล้วยังไง แล้วพอดีก็มีทหารเข้ามาขอเดชะบัดนี้คุณพระศรีธนญชัยได้ที่ครบแล้วแมวตายแล้วพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้นรายงานเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้คุณพระ ท่านเจ้าคุณกระทรวงนาไปดูปรากฏว่าเล่นไปสักครึ่งเมืองทั้งมั้งพี่น้องนะ ศรีธนญชัยก็เข้ามารายงานว่าเรียบร้อยแล้วพุทธเจ้าค่ะ ก็ผ่านบ้านช่องบ้านโน้นบ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะถึงตรงนั้นตรงนี้ทหารก็เป็นพยานยืนยันว่าแมวดิ้นตายไปถึงตรงนั้นจริงๆสวยเลยทีนี้นะครับนะบ้านใครต้องบ้านใครอาณาประชาราษฎรเดือดร้อนกันหมดเลยเพราะว่าตกเป็นที่ของศรีธนญชัยหมดเลยนะสมัยก่อนเนี่ยเนาะระบบสมบูรณาญาสิทธิราชเจ้าเป็นใหญ่นี่จะคืนคำก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำก็ต้องยกให้ศรีธนญชัยหมดส่วนคนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นที่ไร่ที่นาที่บ้านที่ช่องก็ต้องไปหาที่อยู่กันที่ทำมาหากินกันเอาใหม่นะก็ส่งพระราชทานที่ใหม่ให้นะก็ต้องจำใจก็ต้องให้นะครับนะก็ตกลงนะความเดือดร้อนก็ไม่ตกที่ใครก็ต้องตกที่พระเจ้าเจษฎาทีนี้ก็เอารู้เว้ย แหมมึงทำกูแสบเหลือเกินไอ้ศรีธนญชัย กูจะต้องเอาคืนให้ได้ว่างั้นเนาะ ว่าแล้วก็วันหนึ่งนะเสด็จอยู่ที่ตำหนักแพ ก็ให้สาวๆนี่นะ ลงไปในน้ำ เอาไข่ ลงไปคนละฟอง นะแล้วก็เรียกไอ้ศรีธนญชัยมา ไปตามไอ้ศรีธนญชัยมาที่ทหารว่างั้นศรีธนญชัยก็เข้ามาเฝ้านะไอ้ศรีธนญชัยพุทธเจ้าค่ะ มึงจงลงไปอยู่ในน้ำกับพวกสาวๆพระพุทธเจ้าค่ะ ลงมาแล้วทำไงพระพุทธเจ้าค่ะว่างั้น อ้าวพวกสาวๆรวมทั้งไอ้ศรีธนญชัยด้วย จงทำตัวเป็นไก่ ให้ทุกคนเป็นไก่ และต้องมีหลักฐานยืนยันว่าตัวเองเป็นไก่ ใครทำตัวเป็นไก่ไม่ได้ กูจะประหารชีวิตว่างั้นนะหาเรื่องไอ้จะเอาเรื่องไอ้ศรีธนญชัยให้ได้มันทำความเดือดร้อนหลายครั้งหลายหนแล้วนะ ไอ้พวกผู้หญิงสาวสนมกรมนางทั้งหลายก็ กระแตกกระแตกกระแตกแล้วก็ชูไข่ขึ้นฟองนึงกระแตกกระชูไข่ขึ้นฟองแล้วทุกคนก็มีไข่หมดเลยไอ้ศรีธนญชัยเฮ้ยเล่นไม้ไหนวะเนี่ยเนาะยืนงงอยู่พักนึงอ้าวไอ้ศรีธนญชัยคนอื่นเขาออกไข่กันหมดแล้ว มึงยังไม่ออกไข่เลยทำไงวะ มึงประหารชีวิตชนะไอ้ศรีธนญชัยว่างั้นนะ ศรีธนญชัยก็ตีปีกเลยใช่ไหมได้สติปัญญาอันว่องไวนะครับนะพับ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  ว่าไงเนาะว่าแล้วก็ไล่ปั้มไอ้พวกไก่ตัวเมียที่ครับนะไล่ปั้มไล่ผสมพันธุ์สิปับพับ ข้าพุทธเจ้าเป็นไก่ตัวผู้ออกไข่ไม่ได้ ขออนุญาตผสมพันธุ์ไก่ตัวเมียก่อนพระพุทธเจ้าข้าว่างั้นนะว่าแล้วก็ถวายบังคมแล้วก็ไล่ปั้มไก่ตัวเมียสนุกสนานอยู่ในน้ำ <laughs> เป็นว่าพระเจ้าเจษฎาก็ต้องยอมนะครับนะ เอาพอ กูยอมมึงแล้วเว้ยว่างั้นนะเสียของกูหมดว่างั้นนะพวกนางสนมพวกนั้นก็แหมว่าจริงก็เมียน้อยเจ้าทั้งนั้นนะเนาะ ว่าแล้วก็ต้องยอมแพ้ไอ้ศรีธนญชัยนะครับ <laughs> เอายอมยกโทษให้นะ ต้องเอามาเรื่องมันให้ได้ว่าไล่ปั้มเมียกูว่างั้นนะ วันหนึ่งก็ ที่ตำหนักแพรมันเด็ก ไอ้ศรีธนญชัย วันนี้มึงจงหลอกกูลงไปในน้ำให้ได้ ถ้ามึงหลอกกูลงน้ำไม่ได้ กูจะประหารชีวิตมึงว่างั้น ศรีธนญชัยบอกโอ้โห ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญาน้อยจะหลอกให้พระองค์ลงน้ำนั้นยากยิ่งนักแต่ว่า ถ้าพระองค์ลงไปอยู่ในน้ำแล้วให้ข้าพระพุทธเจ้าหลอกขึ้นจากน้ำเนี่ย ข้าพระพุทธเจ้าทำได้แน่พระพุทธเจ้าข้าว่างั้น มึงเอาอย่างนั้นแล้วว่าไอ้ศรีธนญชัย อย่างนั้นสิพระพุทธเจ้าข้ากราบบังคมทูลแล้วนะ พระเจ้าเจษฎาก็ถอดเครื่องทรงอลงกรณ์นะครับเนาะลงไปอยู่ในน้ำ อ้าวกูลงน้ำแล้วไอ้ศรีธนญชัยมึงจะหลอกให้กูขึ้นยังไง ขอเดชะบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าหลอกพระองค์ให้ลงน้ำเรียบร้อยแล้วพระองค์จะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะอยู่ในน้ำให้ไข่ยุ่ยไปทั้งตัวก็ตามแต่พระทัยเถิดพระพุทธเจ้าข้าว่างั้นนะ ไอ้ศรีธนญชัย เสียทีมันอีกแล้วว่างั้นเนาะ ก็เสียทีกันอยู่อย่างนั้นแหละครับนะนี่แหละนะเรื่องของศรีธนญชัยนะครับนะอ้าว จบตอนกันสักทีหนึ่งนะครับนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเล่าใหม่ตอนใหม่พบกันเรื่องศรีธนญชัยตอนหน้าครับตอนนี้ยุติไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ